เรามาอัปเดตการเทปูนกันต่อนะคะสำหรับ พื้นคอนกรีตสแตมป์ของเรานะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำ เทพื้น รอบบ้านนะคะ แต่เป็นบริเวณหน้าบ้านซึ่งเราจะเทเป็นทำเป็นคอนกรีตสแตมป์นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นการเทปูนนะคะของเรานะคะ อันนี้เป็นบริเวณโรงจอดรถของเรานะคะ ก็จะเห็นว่าช่างก็กำลังเกลี่ยปูนนะคะ โดย เราจะเทข้างในกันกันก่อนเลยนะคะสำหรับงานปูนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น รถคันใหญ่ๆนะคะ ซึ่งเราเอามาจากแพนกันนะคะ เป็นแพนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ นี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ช่างก็ช่วยกันเทปูน บริเวณโรงจอดรถของเรานะคะ ซึ่งเราก็แถมให้ลูกค้านะคะ นี่ก็เป็นเสียงรถปูนนะคะ อาจจะดังนิดนึงนะคะ อาจจะพากไม่ค่อยได้ยินนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ก็เริ่มจากข้างในกันก่อนเลยนะคะ เราก็จะทำการ เกลี่ยปูนนะคะ ข้างในกันนะคะ อ่า ช่างบอกให้หยุดสักครู่นะคะ หยุดสักครู่นะคะ เพราะอาจจะเขี่ยไม่ทันนะคะ ก็มาช่วยกัน สี่คนนะคะ คอย เขี่ย ปูนนะคะ แล้วก็ ส่วนเจ้าของรถก็จะทำการ ล้างปูนออก อ่า ช่างก็สั่งงานต่อนะคะ ว่าประมาณประมาณไหนนะคะ ในการ เกลี่ยนะคะ ก็จะเห็นมีช่างวัยรุ่นนะคะ ทั้งสี่นะคะ วัยรุ่นทุกคนเลยนะคะ ทำงานอย่างสนุกสนานกันมากเลยนะคะ อากาศจะร้อนนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า ช่างของเราสู้มากๆเลยนะคะ ถึงอากาศจะร้อนแต่ก็สู้มากๆเลยค่ะ ก็ ขยับ ขยับรางสักครู่นะคะ ขยับรางสักครู่นะคะ อ่า ช่างก็ เปิดปูนกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็จะเทบริเวณตรงกลางกันก่อนเลยนะคะ ส่วนตรงริมเทไปแล้วนะคะ ก็เทตรงกลางนะคะ ก็มีช่างผู้หญิงนะคะ อีกคนนึงนะคะ เข้ามาช่วยเกลี่ยนะคะ ก็จะเทตรงกลางกันก่อนนะคะ สำหรับหน้างานนะคะ ก็จะเห็น ช่างผู้หญิงข้างในก็เกลี่ยปูนหน้าบ้านนะคะ ส่วนอีก สี่ห้าคนนะคะ ก็ช่วยกัน เกลี่ยปูนนะคะ อันนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ในการเทปูนของเรานะคะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็ใช้จอบบ้างนะคะ ใช้ ใช้จอบนะคะ ช่วยกันเกลี่ยนะคะ ข้างในยังไม่เต็มก็เกลี่ยปูนต่อกันเลยนะคะ แล้วก็ ต่อกันเลยนะคะสำหรับ งานเทปูนนะคะ ก็เทปูนได้อย่าง แรงและรวดเร็วมากๆเลยนะคะ จนช่างบอกหยุด stop ก่อนนะคะ หยุด stop ก่อนนะคะ คนขับรถหยุด stop ก่อน เพราะว่ามันแรงไปนะคะ อาจจะเกลี่ยไม่ทันนะคะ ก็จะมีช่างผู้หญิงนะคะ คอย เกลี่ยนะคะ ทางมุมขวามือนะคะของ ผู้ชายนะคะ ก็จะมีผู้ชายทั้งหมดสี่คนนะคะ ผู้หญิงสองคนนะคะสำหรับหน้างาน ที่ทำงานกันในวันนี้นะคะ บริเวณโรงจอดรถของเรานะคะ ก็ให้ช่วยขยับ ถังปูนสักครู่นะคะ โอ้เทกันเลยนะคะสำหรับ ปูนที่อยู่ในถังนะคะ เออที่ที่เห็นก็ใกล้จะเต็มแล้วสำหรับงานปูน ฉีดน้ำต่อเลยสำหรับ เจ้าของรถที่ขับมานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดกันต่อเลยนะคะ อ่าก็จะเอาไปบริเวณมุมนิดนึงนะคะ มุมของเราก็ เป็นรูป สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ซึ่งปูนก็ไม่น่าจะถึงนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ปูนไม่น่าจะถึงนะคะ ก็เลยจะต้องเอา ตัวใส่นะคะ หรือ ตัวใส่ปูนนะคะ มัดใหม่นะ มัดใหม่เพื่อที่จะให้มันพอดีกับพื้นที่นะคะ ที่จะ ที่จะไปถึงในวันนี้นะคะ ก็ช่วยกันนะคะ อีกคนหนึ่งจับนะคะ แล้วก็เจ้าของรถ ก็ผูกนะคะ ผูกเชือกนะคะใช้เชือกหนาๆกันเลยนะคะ แล้วก็เปิดปูนต่อกันเลยนะคะ อ่า หมุนได้ด้วย มัดแบบหมุนได้นะคะ อ่า ตรงกลางกันก่อนเลยนะคะ เทกันต่อเลยนะสำหรับ สวัสดีค่ะช่างเดชอ่า ช่างคุมงานนะคะ วันนี้ หัวหน้างานของเรานะคะ เทกันต่อเลยนะคะ โอ้ช่วยกัน ช่างน่ารักมากๆเลยนะคะ ช่วยกันทำ สำหรับหน้างานนะคะ คึกคืนมากๆเลยค่ะ หน้างานในวันนี้นะคะ มากันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สำหรับช่างของเรา ก็คอยเกลี่ย ก็เลื่อน เลื่อนกันต่อเลยนะคะสำหรับ อุปกรณ์เทปูนของเรานะคะ ช่างก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ก่อนที่จะเอาไปใส่ใหม่นะคะสำหรับ อุปกรณ์ในการเทปูนของเรานะคะ อ่าช่างก็ใช้สามเหลี่ยมในการปาดปูนกันต่อเลยนะคะ ไล่มาเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ พื้นคอนกรีตเลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ใช้สามเหลี่ยมกันต่อเลย ก็ช่าง ก็ทำการสั่งงานลูกน้องนะคะ ว่า จะต้องยังไงต่อนะคะ ก็เป็นการปรับระดับ ในการส่งปูนนะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการเทปูนลงอีกนะคะ เพราะว่า บริเวณข้างหน้าเรายังไม่เสร็จดีนะคะ ก็จะปรับลงอีกนะคะสำหรับอุปกรณ์ในการเทปูนนะคะ ก็เทกันต่อเลยนะคะสำหรับ หน้างานของเรานะคะ โรงจอดรถนะคะ ก็เทต่อไม่รอแล้วนะคะ อ่าช่วยกันเกลี่ยปูนนะคะ เพื่อที่จะให้งานเสร็จ ให้หน้างานเสร็จนะคะ ส่วนช่าง หัวหน้าช่างของเราก็ใช้สามเหลี่ยมนะคะ ในการปาดปูนกันต่อนะคะ ก็เทตามมุมต่างๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยปูนกันนะคะ จะบอกว่า งาน ของเรา ไวมากๆเลยนะคะ ในการเกลี่ยปูนนะคะ แล้วก็เราก็จะทำบริเวณ ข้างหน้าด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะทำเป็นสแตมป์คอนกรีตนะคะ เจ้าของรถก็เก็บอุปกรณ์ส่งปูนนะคะ คันใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ใกล้เต็มแล้วสำหรับ โรงจอดรถของเรา เกลี่ยกันถึงข้างหน้ากันแล้วนะคะสำหรับ ปูน ที่เราจะนำทำคอนกรีตสแตมป์ในช่วงบ่ายนะคะ คนจอดรถก็ทำการล้างอุปกรณ์กันต่อเลยนะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็เกลี่ยนะคะ ตรงไหนไม่พอดีก็จะใช้จอบเกลี่ยเข้าไปอีกข้างในนะคะ ตรงไหนที่ไม่พอนะคะ ช่างก็ช่วยกันนะคะวันนี้ วันนี้มากันหลายคนมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นหน้างานสดๆของเรากันเลยทีเดียว ยังไม่หมดนะคะ ปูนก็เทกันต่อเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยลงมาถึงข้างหน้าแล้วนะคะ ตรงไหนที่ไม่ได้ระดับก็จะเกลี่ยเข้าไปอีกนะคะ อ่ะสั่งหยุดก่อนนะคะ เพราะอาจจะล้นนะคะ ก็เลื่อนลงมานะคะ เพื่อที่จะเทบริเวณข้างบ้านกันต่อนะคะสำหรับหน้างานของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นการเทข้างๆบ้านนะคะ เพื่อให้ถนนของเรากว้างยิ่งขึ้นนะคะ ช่างก็คอยเกลี่ยกันเลยนะคะ คอยเกลี่ยเข้าไปอีกนะคะ เพื่อให้ ถนนเรากว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับ ถนนบริเวณข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้านนะคะ ให้กว้างขึ้นไปอีกนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม YouTube ช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่ไม่ให้พลาดคลิปการสร้างบ้านของเรานะคะ เราจะอัปเดตหน้างานจนเสร็จเลยนะคะ จนบ้านของเราหลังที่สามเสร็จเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ฝากกดติดตามช่องกรชัยสร้างบ้านด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ